สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ได้มาอยู่ที่วัดปู่ 40 เนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางปู่ 40 เนาะค่ะในงวดวันที่ 1กุมภาพันธ์พศ2566 เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของปู่กระเข่าเนาะค่ะ19 เข้าตรงๆเลยเนาะค่ะงวดนี้เราก็มาติดตามกันอีกเนาะค่ะว่าปู่จะมีแนวทางให้เป็นตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังพร้อม ๆ กันค่ะ ค่ะหนึ่งเก้าห้าเก้าสามเก้าเนาะค่ะ เข่าหนึ่งเก่าตรงๆเลยเนาะค่ะ
ยกเข้าไปนิดนึงนะพี่น้องที่
มาหลายมาก
ค่ะ
ที่จะได้เห็นนะขยับไปอีกหน่อยเอาครับผมมากันเยอะนะครับมันนี้
มองไว้
ครับ
ก็ปีนี้ปีปีที่แล้วก็จะกะสร้างคือบูรณะศาลาการประเรียน
ครับผมปู
ครับผม
ศาลาปฏิบัติธรรมนี่ล่ะมันเป็นโครงไม้เนาะ
ค่ะปู
ครับผม
อ่าข้างใต้เพิ่นก็ปูไปเบื้องเฮ็ดไปเบื้องเรียบร้อยแล้ว
ครับผมปู
สวัสดีค่ะ
อันนี้มันมันค่าโควิดเนาะ
ครับ
คนก็บ่มีเงินมีทองซั่นละบาดที่นี่
ครับ ครับปู
มันกลัวเพิ่นขึ้นไปอยู่อาศัยก่อน
ครับ
อ๋อ
เพิ่นก็เลยเปลี่ยนโครงไม้ออก
โอ้
ให้เป็นโครงเหล็ก
ครับ
มันรอสิออกพรรษาที่แล้วนี่ก่อนก่อนบุญผดินก็จะกเฮ็ดแล้วพอดี ก็จะเฮ็ดเป็นโครงเหล็กแล้วก็มุงหลังคาใหม่แล้ว
ครับผมปู
มานี่เพิ่นเลยปีนี้เพิ่นเลยสิเฮ็ดต่อ
ครับ
เฮ็ดต่อ
สิสิมีงอดโซฟา
อันนี้งวดก่อน
ครับ
ใบละกา
เนาะค่ะ คืองวดก่อน
แล้วก็
ครับผม
ลูกกงลูกลูกกงกับลูกกงสแตนเลสบัดที่นี่
โอ้ครับแต่ปูบ่เนี่ย
เนี่ย
ครับ
เนาะคักบ่
ค่ะ
ครับปูครับ
ครับปู
มันมันก็แล้วแต่ผู้นำเพิ่นพาเฮ็ดเนาะเออเพิ่นพาเฮ็ดเพิ่นออก
ครับผมปู
มีมติในที่ประชุมเพิ่นมีมติเฮาก็ตามมติเ
ครับ
ครับผม
ฮาก็ว่าโอ้คือสิเอาคักแท้คือสิแพงแท้ว่ะ
อืม
มันถึงเม็ดละเฮาลูกกงนี่มันสิสูงประมาณประมาณเม็ดหนึงนี่ล่ะเม็ดต่อเส้นประมาณจังซี่ล่ะ
ครับผม ครับผมปู
เออมันสิถึงเม็ดละ
เจ้าถอยก่อนเจ้าถอยก่อนเทิงหัวเจ้ามีแต่กล้อง
2,500 บาท
สิ
ใน
อือแม่น
ใน2,500 บาทนี่มันสิมีอยู่ประมาณ20กว่าเม็ดนี่ล่ะ
ครับปู
มันจะมีอยู่เศร้ากว่ากว่ากว่าตารางเมตรนี่ล่ะนี่
ปู่สิสร้างหยังก่อค่ะ
เฮาลูกกงสลา
ข้าวลูกกงซาล่า
ลาวลูกกงศาลา
แมน
ลาวลูกกงสลา
ลาวลูกกง
แมนเฮาเฮากันว่าผู้เฒ่าลุกยากได้พอได้เฟียขึ้น
ศาลาหลังใดค่ะปู่ หลังใดค่ะ
ลุกยาง
หลังใด
หลังเพิ่นน่ะหลัง
หลังหลังไม่
หลังทางหน้าน่ะ
บูรณะใหม่แมน
หลังไม่
หลังทางหน้า
ค่ะ
ก็ก็บ่แม่นหลังใหม่ดอกเฮาบูรณะขึ้นใหม่นะ
บอก
อืม ครับผมปู
เฮาเฮาเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนหยังออกแค่เป็นโครงเหล็ก แต่ว่าสำเร็จแล้วในในพรรษาที่แล้วมานี่
ค่ะ
ครับผม
ให้ปู่บอกเบอร์บัญชีทางวัดเนาะ
ครับผมปู
เขียนเบอร์บัญชีทางวัดใส่
มานี่เพิ่นก็เลยเฮ็ดต่อปีนี้ปี
พร้อม
ครับ
ใหม่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
มันเพิ่นเลยมีโครงการเฮ็ดติดยอดโซฟาใบละกา
จ้ะ
ครับ
แล้วก็เฮาลูกกงเนี่ยการผู้เฒ่าผู้โถยามลุกเซ่สิตกศาลาจังซี่นะ
แม่นหลังที่อันนั้นเนาะ
มันบ่ทันได้มีลูกกง
ครับปู
บัดนี้เพิ่นเลยมีมติในที่ประชุมกันก็เจ้าก็เจ้าตกลงกันนะระดับผู้นำเพิ่นนะ
ค่ะ
พวกคณะกรรมการวัดเพิ่นตกตารางเม็ดละ สองพันสองร้อยเม็ดดึงนะ
สองพันสองร้อย
ลูกกงนะ ลูกกงนะ
แม่นมันก็เจ้าเลยมามาเพิ่มอีก ติดดอกไม้นะติดใส่ทั้งขาง
ครับผมปูอ๋อครับ
ครับ
เออเพื่อความสวยงามเพิ่นว่าเด้
ครับปู
อยากให้มันงามเลยเลยอยู่ประมาณสองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อย
ครับผม
ต่อเม็ด
ครับปู
นั่นล่ะเฮาไล่มึงแล้วก็ประมาณหกสิบเจ็ดเม็ดห้าสิบเซนประมาณนี้ล่ะ
ครับ
รวมเป็นเงินเท่าใดปู่
ก็ประมาณแสนสี่หมื่น
แสนสี่หมื่นครับผมเนาะ
แสนสี่หมื่น
แปดพันห้าร้อยบาทประมาณนี้ล่ะ
แสนสี่หมื่นแปดพัน
เป็นสเตนเลสบ่ปูนี่คือแพงแท้
เป็นสแตนเลส
ประมาณนี้
ครับ
มันกันเฮาร่วมลูกโกร่วมมันเอียงกับบันไดขึ้นเนาะ
ครับ
เออบันไดขึ้น ก็สิตกอยู่ประมาณสองแสนเก้าหมื่นบาท
สองแสนเก้าหมื่นบาทครับผม
สองแสนเก้าหมื่น
อืมประมาณนี้กันเสร็จ
ครับปู
เอาซอยกัน
ก็จะบอกบุญครับผมเนาะผ่าน
อ่า
ซอยกัน
FC ทางช่องครับผม
ครับ
ค่ะ
แม่นแจ้งข่าวสารงาน
แกง
ครับ
บุญ
ข้าวสารงานบุญ
ผมปู ปูครับผมเลขบัญชีปูครับผมมานี่
ครับ
มันนี้ผู้บ่มีปานนั้นก็ได้
ครับผมปู
อ่า
สิบบาทเศร้าบาท บาทสองบาทก็แล้วแต่นะ
ครับ
ครับผม
ได้ได้บุญคือกัน
เอาเบอร์บัญชีทางวัดหรือของปู่ให้โลดเนาะ
ร่วม ร่วมร่วมสั่งน้ำปูสี่ศูนย์เนาะ
ครับร่วมสร้างครับปู
ครับผมปู
ค่ะ
ร่วมสร้างครับผม
ครับ
ส่วนมากกัน
บอกบุญพัน FC ทั้งช่องครับผมเด้อคนละสิบบาทยี่สิบครับผมเนาะ
ย่ามบอกบุญคือบอกค่อยให้ว่า
นี่ครับผม
ก็บอกควายแท้
ฮัดพอดังๆให้คนอื่นเขาได้ยินน้ำแน่ว่าเจ้านี่ย่ามบอกให้น้องว่าสั่น
ครับผมหาจะเข้าครับผมเนาะให้ปูเป็นเลขบัญชีให้ครับผม
พร้อมตัวเลขมันมา
เอาเลขบัญชีก่อน
เอา
เนาะ
ตามไปครับ
เอาเลขบัญชี
เอา
มันสั่งมาได้ครับ
พหัสอ่านบ่เฒ่าอ่าน
เอาอ่านอ่าน
ฮัดอ่านไปเลย
ธนาคารกรุงไทย
เออ
4400 เอาว่า
บ่แม่น
สี่สี่ศูนย์
แม่นครับผม
ผาฮัด
ธนาคารกรุงไทย 4401 252 853 ครับ นี่ครับ
ครับผม
สี่สี่ศูนย์หนึ่งสองห้าสองแปดห้าสาม
แมน
อ่านให้มันเป็นจังหวะ
พระหนูเพียรครับผมเด้อร่วมทำบุญได้ครับผมเนาะ
หรือหรือผ่านแอดมินนำก็ได้
ครับผมปูครับ
ครับ
ค่ะ
บัญชีเจ๊แดงนี่ล่ะมันสิหลาย
คนละเล็กคนละหน่อย
เพราะว่า
บอบอเอาแบบที่ปูหลดนี่เหมือนที่ปูอยู่
คนขายเลขโอ้ ขายขายเครื่องสำอาง เขาโอนมาก็โอนมาทำบุญนำปู่นำเหมือนว่า
เอา
ตามกำลังศรัทธาเฮา
ท่านผู้ชม
อ่า
ครับ
เนาะ
ตามกำลังศรัทธา
ผมปู
ค่ะปู่
เออสมทบทุนสร้างน้ำเพิ่น
นะปู ครับผม
นั่นล่ะ
นี่ครับบอกบุญไปทั้ง FC เด้อครับท่านผู้ชมครับครับเนาะครับ
สร้าง
เอา
เปิดดวง
ทายเอาทายเอาทายเอา
เปิดดวงนำปู่วางไว้ก็เห็นอยู่ค่
เอาตัวเลขตัวเล
เห็นได้บอก
ะ
ขตัวเลข เอ้า
พุ่นบังตัวเลขก็
บางเลขคอน
พอแพ้มาบังตัวเลขเอาออกไปเลยผังหัดจะมารู้เรื่อง
บังเลข
อืม
นี่ครับ เอา
เอาครับ
นี่มาแล้วตัวตัวเด็ดครับท่านผู้ชม
ล่างอย่างเดียวครับผมเนาะ
ล่างอย่างเดียวตรงๆพร้อม
อืม
ตรงๆที่ปู
ค่ะ
เออบัดนี้
หาซื้อรถบาทเนาะ
นี่ตัวนี้
แค่สามคู่
ครับ
ปูวงกลมปู
เฮ้ยอย่าเฝ้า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 
ล่างอย่างเดียวตรงๆเนาะค่ะ
หกกับเจ็ด
หกกับเจ็ด
ปีหกห้ายังไม่หลุด
หกกับเจ็ด
กับเจ็ดล่าง
มีศูนย์
ล่าง
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าเนาะค่ะ
เจ็ดศูนย์เจ็ดห้า
กันเฮาสิจับจับใส่ตัวนี้แล้วมันเน้นใส่ศูนย์กับห้า
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดห้าหกหนึ่งหกศูนย์หกสองหกห้า
ตัวนี้ก็ว่าท่านได้หลุด มันบ่ตรงกัน
ล่างตรงๆครับท่านผู้ชมครับ
ล่างตรงๆครับผมเนาะ
ไม่ต้องกลับมัน
กลับด้วยครับผมเนาะ
โอ้ยครับน้ำเลย
ครับน้ำเนี่ยครับผมมีสามคู่เองครับผม
หกศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดห้าครับ
เอาผู้ใดมักตัวใดในเหนียว
บอกว่าถามดอกให้เอฟซีมันคอมเมนต์หลด
ตัวล่างสุดคนแล้ว
ว่ามันคือเข้ากัน
เออเจ็ดหาตัวเดียว
จับเลยเลย
แม่มักตัวใดแม่
ตัวล่างนั่นแหล้ว
เจ็ดห้าโอ้
เจ็ดห้า
ค่ะ
ผมคือมักเจ็ดศูนย์คือมักบ่คือหมู
แม่แดง
อุ้ยแต่ว่าแต่ว่าเลขศูนย์มาแห้งเด้
หา
แม่นแม่ผม
ค่ะ
ศูนย์มาแห้งเด้
อืม
ล่างตรงๆไม่ต้องกลับปูบาครับผมส่วนบนเนี่ยปูครับผม
แคปหน้าจอไว้เลยเนาะค่ะเนาะ
บน
ศูนย์กับห้า
วิ่งล่างอย่างเดียวหกกับเจ็ดเนาะค่ะ
สองสามโมง
จับคู่ให้มี
บนครับผมเนาะอีกประมาณสองสามวันครับผม
เจ็ดเจ็ดห้า ตรงตรงๆไม่ต้องกลับค่ะ
ครับ
บนร้อยอีกสามมือ
งวดที่แล้วครับผมเนาะนี่ครับ
บนปูวารอ
เก้าครับผมงวดที่แล้วหนึ่งเก้าครับผมบนครับผมนี่ครับ
สามหมื่น
บน
บนรอก่อนครับประมาณสองสามวัน
ค่ะ
ตามนี้ครับผมเนาะ
ครับบนรอก่อนได้อท่านผู้ชม
ตามที่พัดเว้าเนาะค่ะเนาะ
เอา
บนเนาะค่ะ
อย่าปิดเลขค่ะ
รออีกสองสามวันเนาะค่ะท่านผู้ชม
โอ้ย งับมาก
นี่ครับ
เออ
บอกบุญครับ
บ่แม่นเอามาปิด
ทางนี้ปิดเออปิดนี่
ปิดอันที่สอง
ครับผม
เที่ยเพิ่นอยากโอนเงินรวมน้ำบุญกับปู
ตามนี้ครับผมเนาะแคปหน้าจอครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ
นั่นประหัดไปแล้ว
ค่ะแคปหน้าจอตามนี้เลยเนาะค่ะ
กระเป๋ากาแฟ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ